สวัสดีค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะซาลาแมนเดอร์เสียขาไปแล้วแบบ อืม ขามันงอกกลับมาใหม่ได้หมดเลย เป๊ะเหมือนเดิมเลย
ครับผม น่าทึ่งมากจริง
ค่ะ ความสามารถฟื้นฟูตัวเองแบบสุดยอดเนี้ย มันเป็นอะไรที่แบบชวนให้สงสัยมากๆเลยนะคะ ในการเจาะลึกของเราวันนี้เนี่ย เราจะมาสำรวจโลกของสิ่งที่เรียกว่าไฟฟ้าชีวภาพกันค่ะ
ๆ อืมอืมอืม
โดยเราจะอิงจากหนังสือ The Body Electric ของ Doctor Robert O. Becker กับ Gary Selden ซึ่งเป็นหนังสือที่เอ่อค่อนข้างท้าทายความเข้าใจทางชีววิทยาแบบเดิมๆพอสมควรเลย
ครับ เล่มนี้คลาสสิกมากครับ
ภารกิจของเราวันนี้ก็คือ เราจะมาลองแกะรอยแนวคิดที่ว่า สัญญาณไฟฟ้าในร่างกายเนี่ยอาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่จะไขความลับเรื่องการรักษาแผล การงอกใหม่ของอวัยวะ
ครับผม
ซึ่ง Doctor Becker เองเนี่ยจุดเริ่มต้นของเขาก็น่าสนใจนะคะ จากศัลยแพทย์กระดูก แต่ความสงสัยส่วนตัวนี่แหละที่นำพาเขาไปสู่การวิจัยพื้นฐานเรื่องนี้เลย
ใช่ครับ คือไอ้เรื่องการงอกใหม่ของซาลาแมนเดอร์เนี่ย มันเหมือนมีกลไกอะไรบางอย่างที่ซับซ้อนมากๆซ่อนอยู่ มันสร้างอวัยวะใหม่ จากโครงสร้างพิเศษที่เรียกว่า blastema นะครับ
blastema
ครับ มันจะเกิดตรงแผลเลย ก็เปรียบไปก็เหมือนเป็นศูนย์บัญชาการสร้างอวัยวะใหม่ เป็นกลุ่มเซลล์พิเศษพิเศษที่แบบรอคำสั่งอยู่ว่าต้องสร้างอะไรขึ้นมาแทนที่ส่วนที่หายไป
แล้วอะไรล่ะคะที่เป็นตัวควบคุมที่แม่นยำขนาดนั้น คือข้อมูลในการสร้างขาใหม่ทั้งข้างเนี่ย มันมาจากไหนกัน
นั่นแหละครับคำถามสำคัญเลย ในอดีตจริง ๆ ก็มีคนเริ่มเห็นเค้าลางเหมือนกันนะ อย่างงานวิจัยของทอดกับซิงเกอร์ ที่เขาชี้ว่าเส้นประสาทน่ะมีบทบาทสำคัญ
อ๋อ ค่ะ
แต่ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เรื่องสัญญาณประสาทวิ่งผ่านเฉยๆนะครับ แต่กลับเป็นเรื่องของปริมาณเนื้อเยื่อประสาทที่ต้องมีมากพอ
หมายถึงว่าไม่ใช่แค่มีเส้นประสาทแต่ต้องมีเยอะๆด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ เหมือนต้องมีวัตถุดิบตั้งต้นในปริมาณที่เพียงพอ ถึงจะเริ่มกระบวนการสร้างใหม่ได้ แล้วก็มีคนพยายามไปกระตุ้นในสัตว์ที่ปกติมันไม่งอกใหม่อยู่แล้ว อย่างเช่นกบ
อ๋อ กบนี่ปกติขาขาดแล้วไม่งอกใหม่ใช่ไหมคะ
ครับผมก็มีงานของโรสกับพอลเลชัยเอฟที่เขาพยายามไปเอ่อระคายเคืองแผลซ้ำๆเพื่อจะดูว่า เอ๊ะ มันจะกระตุ้นให้เกิดการงอกใหม่ได้ไหม ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยยะว่าอาจจะมีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ที่เรายังไม่เข้าใจ
อืม ปริศนาเรื่องปริมาณเส้นประสาทกับความพยายามจะกระตุ้นกบนี่มันก็น่าคิดนะคะ
ใช่ครับ มันชี้ว่าอาจจะไม่ใช่แค่สัญญาณประสาทแบบปกติที่เราเข้าใจกัน ทีนี้มันก็เลยไปเชื่อมโยงกับแนวคิดหนึ่งที่เอ่อเกือบจะถูกลืมไปแล้วเหมือนกัน คือเรื่องกระแสจากการบาดเจ็บ หรือ current of injury
กระแสจากการบาดเจ็บ
ครับ เป็นกระแสไฟฟ้าอ่อนๆ ที่วัดได้จากเนื้อเยื่อที่มันบาดเจ็บ จริง ๆ มีงานวิจัยเก่าๆ จากรัสเซียอย่างของซินยูคินที่เขาเจอกระแสคล้ายๆ กันในพืชด้วยซ้ำหรือซูมุนสกี้ที่เจอในกล้ามเนื้อกบ
ค่ะ
ทั้งสองคนนี้เขาก็ชี้ว่าไอ้กระแสไฟฟ้าเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ แต่มันน่าจะเกี่ยวข้องกับกลไกพื้นฐานของเซลล์ หรือการฟื้นฟูอะไรบางอย่าง
แต่ตอนนั้นเอ่อคนส่วนใหญ่ก็คงคิดว่า กระแสไฟฟ้าที่วัดได้มันก็แค่ผลข้างเคียงหรือเปล่าคะ แบบว่าเซลล์มันกำลังจะตายมันก็เลยมีไฟฟ้าออกมาอะไรแบบนั้น
ใช่เลยครับ นั่นคือคำถามสำคัญที่ดร Becker ต้องการพิสูจน์ เขาเลยตั้งสมมติฐานที่ค่อนข้างจะท้าทายความเชื่อเดิมๆว่า ไอ้กระแสจากการบาดเจ็บเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผลพลอยได้นะ แต่มันคือสัญญาณสั่งการจริง ๆ ที่ไปกระตุ้นแล้วก็ควบคุมการงอกใหม่โดยตรง
อืม แล้วเขาพิสูจน์ยังไงคะ
เขาก็เลยออกแบบการทดลองที่ผมว่าเฉียบคมมาก คือเปรียบเทียบสิ่งที่เกิดขึ้นที่ตอขาของสัตว์สองชนิดเลย กบ ซึ่งปกติแผลมันจะกลายเป็นแผลเป็น ไปกับซาลาแมนเดอร์ที่ขามันงอกใหม่ได้
อ๋อ เทียบกันจะๆเลย แล้วผลเป็นยังไงคะ น่าสนใจมาก
ผลคือความแตกต่างนี้ชัดเจนสุดๆเลยครับ เขาไปวัดสิ่งที่เรียกว่าศักย์ไฟฟ้า คือความต่างของประจุไฟฟ้าตรงปลายตอขา เหมือนวัดว่าตรงนั้นมีพลังงานไฟฟ้าสะสมอยู่แค่ไหน เป็นบวกหรือลบ เทียบกับส่วนอื่นๆของร่างกาย
ค่ะ
ในซาลาแมนเดอร์เนี่ย พอตัดขาปุ๊บ ศักย์ไฟฟ้ามันจะพุ่งมันบวกแป๊บหนึ่ง แล้วจากนั้นมันจะพลิกกลับมาเป็นลบครับ แล้วก็ลบค้างอยู่อย่างนั้นต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้นด้วย ตลอดช่วงเวลาที่ blastema มันกำลังก่อตัวกำลังพัฒนาเลย
โห หมายความว่าไม่ใช่แค่มีไฟฟ้าแต่รูปแบบของมันสำคัญมากการที่มันเป็นลบค้างไว้นานๆ
อืม
นี่คือสัญญาณพิเศษที่บอกว่าสร้างใหม่ ซึ่งกบไม่มีแบบนี้
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ในกบเนี่ยศักย์ไฟฟ้าส่วนใหญ่จะเป็นบวก แล้วก็ค่อยๆ ลดลงลดลงจนแผลหาย กลายเป็นแผลเป็นไป ไม่มีการพลิกกลับไปเป็นลบค้างแบบซาลาแมนเดอร์เลย
อือหือ
ไอ้สัญญาณลบค้างเนี่ยแหละครับ ที่ดูเหมือนจะเป็นตัวเปิดสวิตช์สำคัญ ให้กระบวนการสร้าง blastema และก็การงอกใหม่มันเดินหน้าต่อไปได้ มันก็เลยเอ่อบ่งชี้ค่อนข้างชัดว่าไฟฟ้าชีวภาพเนี่ยไม่ได้เป็นแค่ผลข้างเคียงแล้วล่ะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกลไกการงอกใหม่โดยตรงเลย และกลไกนี้มันต่างกันในสัตว์แต่ละชนิด
เป็นการค้นพบที่แบบพลิกมุมมองไปเลยนะคะ แต่แน่นอนว่าแนวคิดที่มันต่างจากกระแสหลักมากๆขนาดนี้ ตอนแรกๆ ดร Becker ก็คงคงเจอเต้าเยอะน่าดูเลยสิคะ
แน่นอนครับ คือวงการวิทยาศาสตร์ตอนนั้นเขาก็ยังยึดมั่นกับมุมมองทางชีวเคมีเป็นหลักมากๆ ไอแนวคิดเรื่องไฟฟ้าชีวภาพมาควบคุมกระบวนการระดับเนี้ยถือว่าใหม่มาก แล้วก็ต้องใช้เวลาพิสูจน์กันอีกเยอะเลยครับ
สรุปได้ว่าการเจาะลึกข้อมูลของดร Becker เนี่ย มันก็ชี้ให้เราเห็นว่ากระแสไฟฟ้าชีวภาพอาจจะมีบทบาทพื้นฐานแล้วก็สำคัญมากกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลยในกระบวนการซ่อมแซมตัวเอง การสร้างเนื้อเยื่อใหม่ของสิ่งมีชีวิต
จริง แล้วเกิดเอ่อเราอาจจะควบคุมมันได้ในอนาคตล่ะ
ค่ะ
มันจะนำไปสู่การปฏิวัติทางการแพทย์ครั้งใหญ่ได้ไหม เป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะไปปลุกความสามารถในการงอกใหม่ ที่มันอาจจะหลับไหลอยู่เอ่อในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม หรือแม้กระทั่งในตัวมนุษย์เราเอง
นั่นสิคะ
และมิติทางไฟฟ้าที่มันซับซ้อนมากๆของสิ่งมีชีวิตแบบนี้ มันกำลังบอกอะไรเรา เกี่ยวกับความหมายที่มันอาจจะลึกซึ้งยิ่งกว่าเดิมของคำว่าชีวิตกันแน่